สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย ที ซี แอล Win เหมือนเดิมเนาะครับเนาะเอามาพี่ดอกกันมาเล่นเก็บอันง้วนหน่อยนะครับผมนะก็มาด้วยทุนที่ห้าหมื่นเลยนะครับเนาะมาขอจัดไปที่เบ็ดห้าร้อยก่อนละกันนะครับผมนะขอดูเชิงดูเชิงนะครับเนาะเอาสามสิบรอบละกันนะครับแล้วก็ไปครับผมมาเอาอันดับแรกก็สวัสดีงามคำอีกรอบนะครับผมนะ <laughs> เอาจัดกันไปนะครับผมนะกับเกมง้วนหน่อยนะครับผมนะกับเบิ้งกันเอานะครับเนาะมันแตกดีบ่แตกดีนะครับผมนะว่ามันเป็นยังไงนะครับก็เห็นท่านผู้ชมขอมาเยอะนะครับก็เลยจัดให้เลยนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะขนาดสามสิบรอบก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่นะครับผมนะทุนเราก็หายไปเรื่อยๆนะครับเอาแล้วโอเคบทสามสิบรอบมาจัดเบ็ดพันเลยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ทิ้งหนึ่งพันรอบเงาเนื้อไปครับผมมาวัดใจไปเลยครับผมทุนห้าหมื่นจะรอดไหมนะครับผมก็เกมนี้นะครับผมนะใส่หนักอย่างนี้นะครับทุนพันนะครับถ้าคูณสิบทำงานแตกบ้างยังไงนะครับแตกแสนแน่นอนนะครับผมนะแต่จะแตกไม่แตกเดี๋ยวดูกันไปนะครับโอ้ยทุนจะหายไปเครื่องทั้งแล้วครับพี่น้องเอ้ยสวยแล้วสวยแล้วนะครับผมนะกินดีแท้จับซอยจูเด้อเป็นอ้วนเหมือนละบ่ง้วนหน่อยตัวนี้นะ <laughs> ดูดประมาณจนขี่โพงเอาแล้วไงจังหวะนี้โดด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 เอาเรียบร้อยครับผมมาขอเตรียมเคียงสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับผมนะเอาสวยๆงามๆแล้วกันนะครับคูณสิบทำงานไปเลยนะครับบ่เอาอันนี้บ่เอาอันนี้บ่เอาอันนี้เออสวยๆสวยๆหน่อยขอคูณสิบทำงานบ่เอาบ่เอาบ่เอาศพบ่เอาศพอย่าบอกนะนั่นไงผมว่าแล้วเสียของเบิดเสียของเบิด <laughs> เอาโดดโดดโดดอีกโดดอีกโดดอีกเอาเรียบร้อยครับผมโดดอีกแล้วครับผมมาให้แก้ตัวใหม่ครับผมจากวังหันนี่ให้แก้ตัวใหม่งามงามงามโอ้อย่าบอกนะว่าไม่นับโอ้โหน้ำตาจะไหลนะครับผม <laughs> โอ้ขี้ขี้ให้ทวะ <coughs> หรือเป็นช่วงอาถรรพ์สิ้นเดือนด้วยนะครับผมนะโดดโดดโดดเรียบร้อยอีกครับผมสโลสโลสิเรียบร้อยครับผมไหมบ่เอาสมบ่เอาสมเอาดีๆเอาดีๆเอาห่วยโดดสามเทียแล้วเด้โดดสามเทียแล้วเด้เอาดีๆเอาดีๆเอานี่ละเอานี่ละคูณสิบทำงานไปคูณสิบทำงานโอ้ยบ่ได้ครับผมจะได้บ่นอกคูณสิบโอ้เรียบร้อยจังหวะนี้เรียบร้อยนั่นโอ้ ยเอาดีๆเนี่ยก็บ่ได้เนาะครับเนาะโดดตั้งสามเทียเมียบ่แตกเลยแหมเอาแล้วไงจังหวะนี้โดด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 เอาโดดอีกครับผม <laughs> เออขยันโดดจังซี่ตรงเนี้ย เอานี่ละเอานี่ละเอานี่ละทิศโอ้ เอานี่ละทิศเอานี่ละเอานี่ละคูณสิบทำงานไป โอ้ยบ่ได้อีกแล้วครับผมนะ เออดีละโตดีเลยดีละเอาดีละโตดีเลยดีเอาดีละโอ้ยเอ๋เก่งครับผม เออห้าหมื่นไปอีกหนึ่งทีนะครับผมนะสวย เอามีกำไรแล้วครับผม มันเล่นแค่เท่านี้แล้วนะครับผมมันเกมเนี่ย ขอแค่โดดเลยครับผมนะแล้วก็เข้าช็อตใหญ่ๆนะครับผมนะแค่ช็อตเดียวเท่านั้นแหละนะครับผมรู้เรื่องเลยนะครับเนาะ เอาแล้วไงโดดโดดโดดโอ้ยหลอกนะครับ <laughs> เออขยันโดดเลยไหม แม่นลงพุงเหมือนแล้วบ่เออมันงอนหน่อยเนี่ย เอาแล้วไงจังหวะนี้โดดโอ้ เจอหลอกเจอหลอกนะครับผมนะเจองัวน้อยหลอกไปเอา กูสิบทำงานก็เอ๋เกียรติครับผมบางนี่เท่าไหร่คือห้าหมื่นไปอีกหนึ่งทีนะครับผมนะสวยแตกแสนแล้วครับผม อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยนะครับผมนะเหมือนกำลังจะมาดีนะครับเอาแล้วไงจังหวะนี้โดดโดด <laughs> ก็โดดอีกสักทีแล้วกันนะครับผมนะ ยังไงเขาก็มีกำไรแล้วนะครับผม วันนี้จะไม่เจ๊งนะครับเอาแล้วไงจังหวะนี้โดดโดดเอาเรียบร้อยครับผมโดดดีอยู่เด้ แต่ว่าโดดมามันบ่แตกนะเอานี่ละโอ้ เอาดีๆทิศเอาดีๆเอานี่ละเอานี่ละเอานี่ละคูณสิบทำงานไปคูณสิบโอ้ยคูณสิบบ่ทำงานอีกนะครับผมนะ เอาดีละดีละดีละเอาดีเลยเอาดีเลยโอ้ย เอาดีละเอาดีละ โดดคูณสิบทำงานโอ้ยเดี๋ยวเจ้าเดียวก็ตีมเกียรติครับผม อ่าโอเคพอครับผมพอ <coughs> โอเคครับผมก็ทุนมาห้าหมื่นนะครับผมนะแตกไปแสนสองก็เอาละนะครับผมนะก็ถือว่าโดดดีอยู่นะครับแต่ไม่แตกนะครับผม <laughs> คูณสิบก็ทำงานแล้วก็เศร้าเศร้าสตัวเนาะครับเนาะอ่ะครับผมไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าครับพี่น้องเอ้ยป้ายป้ายแยกย้ายกันครับผม